เงินงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ที่จะจัดสรรให้นะเจ้าเนาะ ซึ่งโครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างยั่งยืนหรือโครงการ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเป็นโครงการที่รัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนอยู่ละ ดังนั้นนะเจ้าเปิ้นบอกว่าที่ผ่านมา รองประเสริฐจันทดวงทองก็ได้ระบุรายละเอียดเอาไว้อย่างชัดเจน ก็คือเรื่องของการจัดทำระเบียบที่เกี่ยวข้องกับโครงการ ซึ่งระเบียบนี้จะเสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมนี้นะเจ้าระเบียบที่ว่านี่นะ แล้วก็จากนั้นจะเสนอระเบียบ ไปยังคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านคือจัดทำระเบียบเสร็จเรียบร้อยก็ส่งไปที่คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านแห่งชาติภายในเดือนมีนาเช่นกันจากนั้นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเห็นชอบโครงการแล้วก็พอเห็นชอบเสร็จเรียบร้อยคงจะพร้อมในการที่จะ จัดสรรเงินให้กับอัน กองทุนหมู่บ้านภายในเดือนเมษายนนี่เร็วนะท่านผู้ฟังเจ้าเร็วๆเนาะดังนั้นนี่ขอให้เตรียมพร้อมนะเจ้าสำหรับกองทุนหมู่บ้านเรื่องของอันระเบียบต่างๆเขามีความชัดเจนก็อย่างก็อีเนาะมีการนั่นเปิ้นห้องอย่างก็ ตีเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยนะเจ้าเปิ้นให้เนี่ยอย่างหนึ่ง สอง สามนี่ขอให้ทำอย่างมีหลักมีการมีหลักฐานชัดเจนเจ้าเนาะถ้าบ่ชัดเจนถ้าเพราะมันมีบางกองทุนหมู่บ้านที่บ่เข้มแข็งใจก็ นะบ่สามารถที่จะติดตามหนี้ได้อย่างได้อมมีหลายอย่างที่เป็นปัญหาเนาะซึ่งคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหลายๆตีก็คงจะฮู้ดีนะเจ้า เก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเจ้าก็ช่วงเวลาของรายการป้ากันที่บ้านเฮากับสาวจีเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะเห็นความคืบหน้าเป็นระยะระยะหลังจากที่เราไปตัด ตัดสัญญาณเน็ตตัดไฟเนาะตัด ยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการนั้นยังชีพ ที่เกี่ยวกับอันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่นะอย่างเช่นบ่ส่งน้ำมันไปขายให้มันอะไรอย่างประมาณนี้มันก็เห็นภาพอย่างชัดเจนนะเจ้าเดี๋ยวนี้ก็เป็นปัญหาที่แถวแม่สอดอะ ที่มันจะอันอย่างก็ เอาอันพวกที่ไปทำผิดกฎหมายบ้านเขา จะให้เฮาประสานอย่างอันอย่างอีอินะเจ้าแล้วก็เอ่อปรากฏว่าประเทศปลายทางเนาะเป็นเป็นประเทศที่พลเมืองเขาอะเขาประมาณว่า บ่สนใจอะ เนาะบ่สนใจที่จะหาพลเมืองเขากลับประเทศอ่ะทางพม่ากะ บอกว่าแบกรับภาระบ่ไหวนะเจ้าเหมือนเหมือนประมาณจะผลักดันปัญหาให้กับประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันจะเกี่ยวข้องกับเฮาเลยเนาะเฮาซ้ำกลายเป็นเหยื่อคนไทยนี่กลายเป็นเหยื่อหนักนะเจ้าวันวันหนึ่งคน คนนั้นตีอัน ตกเป็นเหยื่อเนี่ย บ่ฮู้ว่าเป็นกี่ร้อยกี่พันรายและความเสียหายนี่นะ วันวันหนึ่งนี่นะ เยอะมากนะเจ้าการเรื่องเนี้ย ทางคุณประเสริฐจันทรวงทองรัฐมนตรีดีอีเนาะอู้ถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้นะเจ้าว่าวันก่อนที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปติดตาม เรื่องของการนั่นตัด ตัดสัญญาณเน็ตหรือว่าลดเสาสัญญาณลงเนาะเพื่อที่จะบ่ให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่งไปยังกลุ่ม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาจจะได้รับผลกระทบสำหรับพี่น้องประชาชนในบางชุมชนแต่เขาก็ต้องช่วยๆกันเจ้า ไปเดียดไปนั้นเตี่ยประเดี๋ยวนี้นะเนาะไปเดียดไปนั้นเตี่ยขอฮือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันลด มันลดอันกำลังลงอีกแล้วนะเนาะประเดี๋ยวกะปรากฏว่าวันนั้นกันยับมาล่าสุดนี่ ประมาณร้อย ร้อยสิบเก้าคนเป็นก็ นะเจ้าร้อยสิบเก้าคน แต่เดี๋ยวจะมารายงานให้ได้ฟังเพราะว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ในขั้นตอนของอันการนำไปสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะเจ้าว่าใครที่เป็นเหยื่อใครที่ตั้งใจเต็มใจไปยการแต่แต่อย่างประมาณนั้น อู้ถึงเรื่องของการหลังตัดสัญญาณนะเจ้าเนาะ มีหลายคนบอกว่าทำให้คนส่วนหนึ่งในประเทศบ่สามารถใช้สัญญาณเน็ตได้อย่างดีเปิ้นก็บอกวันที่นายกลงพื้นที่ได้สั่งการให้กสทช.เนี่ยดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยจะมีวิธีการขยายสัญญาณในฝั่งไทยในจุดที่สัญญาณอ่อนและอู้กันว่าอาจจะเพิ่มสัญญาณในบางจุดเฉพาะฝั่งใดฝั่งไทยต่ออันนะส่วนคำถามที่ว่าถ้ามีการเพิ่มจุดสัญญาณอีนะ จะมีสัญญาณไปถึงประเทศพื้นบ้านฝั่งลายปุ่นก็ ทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอันนี้รองประเสริฐบอกว่าบ่สามารถจะได้เพราะว่ามีตัววัดสัญญาณอยู่ละที่ผ่านมาภาคเอกชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเจ้าของสายสัญญาณก็มายืนยันด้วยดีส่วนไผที่บ่มายืนยันก็จะตัดสัญญาณทันทีนะเจ้าในขณะที่ภายหลังการตัดสัญญาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มีการดำเนินการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนี่ยตังรองประเสริฐบอกว่าเฮาตัดสัญญาณเฉพาะคนที่บ่มายืนยันประมาณสิบกว่ารายส่วนคนที่มายืนยันก็สามารถใช้บริการได้แต่ถ้าบอกว่าสายที่ใช้งานได้แต่มันถูกลากไปยังตึกหรืออาคารที่ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นการทำงานของกลุ่มมิจฉาชีพหรืออาจจะใช้ประกอบการในการทำความผิดก็จะดำเนินการมีการตรวจสอบสายที่ลากข้ามข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะเจ้าเพราะเห็นมีคลิปหลายคลิปเลยว่า มันอันอยู่ปืนสะพานเนี่ยนะเจ้าเอาลักมาใส่ต่อใส่อย่างปืนสะพานถ้าผู้ประกอบการปฏิเสธว่าบ่ใจของตัวเก่าก็จะตัดตามขั้นตอนต่อไป ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าหลังจากตัดสัญญาณแล้วปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลดลงก่อนเนี่ยรองประเสริฐบอกว่าจากการตรวจสอบกับตำรวจเพราะว่าลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เจ้า สถิติการใช้ลดลงอย่างรวดเร็วรวมไปถึงสถิติของคดีก็ลดลงในส่วนของศูนย์ เอ โอ ซี เนี่ยเจ้าศูนย์นั่นของตำรวจไซเบอร์นี่นะหมายเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยปัจจุบันมีการร้องเรียนประมาณ สามพัน สายต่อวันเจ้า นี่ก็หนักเหมือนกันเนาะ สามพัน สายนี่นะเพราะหลังจากเปิดศูนย์ประมาณหนึ่งปีตัวเลขลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังใจมาตรการตัดไฟตัดสัญญาณความเสียหายลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่า ลดลงทั้งความเสียหายลดลงทั้งปริมาณเงินที่จะโอนไปให้ call center นอกจากนั้นความเสียหายกว่าร้อยล้านบาทแต่หลังจากเปิดศูนย์ตัวเลขลดลง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท นะ และหลังมีมาตรการตัดไฟตัดสัญญาณความเสียหายต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทต่อวันนะเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าห้าสิบล้านบาทต่อวันส่วนใหญ่มาจากการหลอกให้ลงทุนดิจิตัล ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นมากแต่การเสียหายน้อยและลดลงอย่างมีนัยสำคัญคือซื้อของมาตรงปก เอออันนี้ก็มีเหมือนกันนะซื้อของมาตรงปกนะเจ้าอย่างเช่น สั่งซื้อเต้นเนาะสั่งซื้อเต้นนอนได้สามคนห้าคนที่ไหนได้อ๋อไอ้เป็นเต้นหมาเต้นแมวเหียเต้นหน่อยเดียวเนาะอีเป็นต้นนะเจ้าเนาะหรือว่าเอ่อยังมีอัน เจ้าหน้าที่ของเขาอะสั่งซื้อเสื้อ กี่เนี่ยประมาณหกฟุตอย่างเนี้ยส่งมาแค่บ่ถึงเมตรอะนี่แกส่งคืนไปอีอีเป็นต้นอีนะเจ้าเนี่ย ดังนั้นเนี่ย บัดเดียวเปิ้นก็มีเนาะที่ว่าประกาศที่ว่าเปิดก่อนจ่ายได้อยู่นะเจ้าสามารถใจได้เพราะว่าเขาไปแก้ไขในหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าถ้าแบบจ่ายอื่นจ่ายเงินไปก่อนนี่มันอาจจะยุ่งยากในการติดตามแต่ถ้าบัดเดียวจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางนี่ก็จะสะดวกสบายกับการออกประกาศตัวนี้นะเจ้า เราจะได้กระตามเมื่อถามถึงความคืบหน้าการบังคับใช้พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพรกไซเบอร์ตีคณะรัฐมนตรีคือความเห็นชอบแล้วเป็นว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมีนาคมนะโดยภายหลัง จากนั้นเนี่ยเปิ่นบอกว่าจะเชิญ เชิญเจ้าหน้าที่จากสถาบันการเงินต่างๆนะจากกลุ่มธุรกิจให้บริการทางการสื่อสารต่างๆแล้วเนี่ย มาอู้จ๋าพูดคุยทำความเข้าใจความรับผิดชอบในเรื่องค่าเสียหายต่างๆนะ ว่าจะเป็นจะได้แบบไหนเพื่อความชัดเจนในการปฏิบัติงานก่อนประกาศใช้กฎหมายเจ้า โดยคาดว่ากฎหมายฉบับนี้จะสามารถบังคับใช้ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้เออยิ่งเร็วยิ่งดีเนาะประชาชนจะได้บ่าบ่า เสียเปรียบบ่าความเสียหายจะได้บ่หนักนั่นเองนะแต่วันสองวันที่ผ่านมาก็ยังเห็นมีมีข่าวเรื่องของการหลอกลงทุนกันอยู่เนาะหลอกแบบ เหมือนเหมือนตกป่าเนี่ย เอาป่าน้อยเนาะป่าน้อยไปหล่อก็ได้เยอะได้มานะเจ้าได้อัน ได้เหยื่อมาแล้วก็เอาป่าใหญ่ลงไปแหมได้เหยื่อตัวใหญ่ขึ้นมาแหมอีนะเอาตัวใหญ่แหมน้อยหนึ่งลงไปก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นมาแหมท้ายที่สุดก็ประมาณว่าเอ่อ ลงจนหมดเนื้อหมดตัวบ่ปอนะ ยืมสตางค์คนนั้นยืมสตางค์คนนี้ญาติพี่น้องคนนั้นก็มูลค่าความเสียหายสี่ห้าสิบล้านลงไปขนาดนั้นนะเจ้าลงไปบงลงเหงาเนาะ อุ้ยอย่างแต่ว่าเนี่ยเป็นห้องความโลภ เนาะความโลภเขาครอบงำ มันเลยเกิดความเสียหายหนักขนาดนี้แต่ก่อนความกลัวไอ้เนาะความกลัวตอนนี้คนเฒ่าไอ้อย่างหู้ละเวลาใครโทรมาจุมาหลอกเนาะเฮ้อแอดเป็นเปื่อนทางไลน์มันเป็นสเต็ปของมันน่ะเนาะแล้วเขาจะบ่สามารถโทรหามันได้นะถ้าเป็นโทรศัพท์นะเจ้าเพราะว่ามันใจ เอ ไอ โทรเนาะ มันโทรหาเฮาได้แต่เฮาโทรหามันบ่ได้ทีนี้การจะอู้กันเนี่ยก็คืออู้กันทางไลน์นะมันจะจุแอดไลน์จากนั้นมันก็ติดต่อกับเฮาสร้างหลักฐานปลอมส่งมาเฮากลัวอย่างประมาณเนี่ยคนเฒ่าที่ตกเป็นเหยื่อกันย้อนจะเอี้ยนะเจ้าว่าติดต่อกันทางไลน์ก็ไผบ่ฮู้บ่ฮู้จักซะน้อยไปเจือเปิ้นอีเป็นต้นเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าฟังวิทยุของสวทพะเยานี่บ่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆ หรือสวทในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเฮาจะอู้กันตลอดนะเจ้าทุกสถานีเนาะทุกสถานีเจ้าหน้าที่ของงั้น ดีเจของสถานีก็จะมาประชาสัมพันธ์มาโปรโมทกันตลอดนะเจ้าเพื่อบ่ฮื้อหมู่เฮานี่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะได้บ่บ่ตกลุบตกหลำเงินทองที่เฮาเก็บมาตั้งแต่เฮาเริ่มทำงานจนถึงปัจจุบันมันจะได้บ่หมดไปตรงนั้นนี่เนาะอ่าก็ฝากไว้ตัวนะเจ้าว่าเวลาจะเนี่ยหยังก็แล้วแต่หยุด คิด ถามทำบ่ต้องไปขยายความแล้วก็หยุดคิดถามทำนี่นะ หยุดหยุดอันหยังคิดคิดอันหยังสมองมีหยังนี่ <laughs> ถามปากมีไว้หยังก็ถามคนอื่นเนาะแล้วก็ทำลงมือปฏิบัติธรรมนะเจ้าถ้าเห็นว่าเอ่อมัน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 บ่ใจละนี่นะหรือทำก็คือคือบัญญัติหยังตามที่มันบอกเอ็นเนี่ยมันจะว่าทำก็คือทำตามมันบอกใจน่ะเนาะ โอ้ถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ข้ามมายังฝั่งไทยนี่คนไทยร้อยสิบเก้าคนนี่นะ จากปอยเป็ดนี่แหละนะเจ้าจากเมืองตีอัน เป็นตีตั้งของพวกคอลเซ็นเตอร์นี่นะ ความคืบหน้านะเจ้าเนาะตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนผู้ต้องหาซึ่งมีการสอบไปแล้วประมาณสาวกว่าปากนี่นี่ตะวาที่ตั้งตำรวจเปิดฮื้อข้อมูลนะเจ้าโดยสาวคนสารภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ทำงานอยู่ตีย่านพลูตาสวนเมืองปอยเป็ดของเขมร เป็นที่ทำการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ ซึ่งได้มีการหลอกลวงหลายรูปแบบนอกจากนี้ยังพบว่ามีการหลอกลวงลักษณะข่มขู่นะหลอกให้ฮักก็มีนะหลอกให้ฮักหลอกให้ลงทุนหน่อยอย่างตีอันยายคนนั้นอายุหกสิบปลายอ่ะ จุเป็นใครก็ <laughs> เป็นดารา อันยังก็เป็นนักร้องเวียดนามอันอย่างนั้นนะเนาะหลอกให้ฮักนะเจ้าได้อู้ไลน์กันยังไงตั้งแต่อู้กันมันจะฮู้เรื่องนะ มีการใจแปลภาษาเนาะจะแปลภาษาก็ไปเมาเปิ่นนะเจ้าลูกเตือนหลานเตือนก็หาว่าลูกเนี่ยขางบ่คือตัวเก่าได้ผัวอย่างประมาณนั้นนี่นะเนาะ กลับมาพอออกรายการต่างๆสียังบ่ใครเจือเด้นะเจ้า สียังบ่ให้เจือเปิ้นกอมเปิ้นยังยังอยากจะโอนไปวันนั้นกาตั๋วมาออกรายการก็ยังโอน <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อยู่เนี่ย โอ้ยเป็นอย่างที่แบบปวดหัวเนาะนะเจ้า ที่มันแดงเพราะว่าอย่าไปยืมเงินคนนั้นยืมเงินคนนี้เนี่ยมันก็เรื่องแดงขึ้นมาอีนะเนาะ ซึ่งคำให้การสอดคล้องกับข้อกล่าวหาของผู้เสียหายที่อยู่ระบบ เอ่อโปลิสออนไลน์นี่นะและสอดคล้องกับผลการสอบสวนของอันตั้งเขมรที่เพราะว่าคนเหล่านี้สมัครใจไปทำงานแต่แต่ ซึ่งตั้งตำรวจจะทำการพิสูจน์จากมือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดติดตัวกับผู้ต้องหาเหล่านี้มานะเจ้าส่วนมาตรฐานการคัดกรองว่าตกลงมันเป็นผู้ต้องหานะเจ้าหรือเป็นเหยื่อตรงนี้จะเป็นหน่วยงานของเอ่อจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่นะเจ้าก็มีกระทรวงพม.มีอย่างเป็นหลักนะกะตั้งตำรวจไซเบอร์กะจะสืบสวนเฉพาะคดีอาญาจนนำไปสู่การได้พยานหลักฐานและก็ออกหมายจับนะเจ้าเห็นบอกว่าในจำนวนนี้มีเยาวชนประมาณกี่คนนะ หลายคนเหมือนกันนะเยาวชนสี่ห้าคนเหมือนกันที่อยู่ในในเนี่ยในกลุ่มร้อยสิบเก้าคนนี่นะเนาะก็เต่าตีเปิ้นตะเจ้าเจ้าฟังข่าวบอกว่าอ่าประมาณสักสองคนที่เป็นเป็น เป็น เป็นอัน คนที่ไปทำงานแต่แต่อีนะเจ้าเนาะเขากับบ่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า อย่างที่บอกคือตีหน้าเศร้าเหล่าความเท็จมันก็มีเหมือนกันนะเนาะคน ถ้าทำความผิดเนี่ยใครจะไปอยากฮับง่ายๆใจก็เนี่ย กข้อหาที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติจะต้องเป็นกลุ่มคนอย่างน้อยสามคนขึ้นไปนะตั้งตำรวจเปิ่นบอกนะเจ้าและครั้งนี้เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนับร้อยคนและจะต้องเป็นความผิดตั้งแต่สองรัฐขึ้นไปเนาะก็คือรัฐกัมพูชากับรัฐไทยนะ การกระทำความผิดเฉพาะติดตั้งอยู่ในเขมรและโทรศัพท์หรือแชทมาหลอกคนไทยในประเทศไทยรวมไปถึงความผิดในข้อหาของประเทศไทยที่มีอัตราโทษตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอ้างยี่ซ่องโจรและก็ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทั้งหมดเนี่ยเข้าข่ายการเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเจ้า จากการสอบปากคำเพราะว่ากลุ่มขบวนการ คอลเซ็นเตอร์มันเนี่ยจะมีรายได้ต่อคนนะคนละ สองหมื่น บาทและมีได้กาคอมด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าหลอกได้นะเจ้าและเมื่อข้ามแดนไปเนี่ยสมมติว่า มองว่ามีคนจวนไปเนาะอาจจะตั้งใจไปหรืออย่างเนี้ย ไปถึงปุ้นป๊บนี่นะกลายเป็นหนี้เขานะคนละ เจ็ดหมื่น บาท จะหนีกันหนีไม่ได้แล้วนะบ่มี เจ็ดหมื่น ให้มันนะเจ้าต้องทำงานสร้ายหนี้มันก่อน นะทำงานสร้ายหนี้นะเจ้าเพื่อหักรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนี่ เปิ้นว่าเชื่อว่ากลอุบายหมู่เนี่ยนะเจ้าต้องทำงานอย่างน้อยเจ็ดเดือนถึงจะสร้ายหนี้มันได้ แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นสร้ายหนี้เขาแล้วอย่างแล้วนี่ออกมาได้กอหนีออกมาได้กอหรือว่าเออมันเป็นรายได้ดีฮอนะ ทำต่ออย่างประมาณเนี่ยแล้ววันนี้เจ้าเปิ่นจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไปฝากขังนะคัดค้านการประกันตัวนะเจ้าแล้วหลังจากนั้นก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแห่งกรรมว่าเป็นจะได้กันแน่นะเจ้าจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าคนเนี่ยคนไหนเป็นเหยื่อคนไหนที่ตั้งใจเต็มใจที่จะไปทำงานแต่ๆเนาะ หมู่เฮาหันข่าวแล้วเฮาก็ดีใจดีใจนะที่ยับไอ้หมู่นี่ได้นะเนาะเพราะว่ามันโทรมาเฮามันเดือดมันรำคาญนะเดี๋ยวนี้อาบน้ำอยู่บังบังบังมันโทรเนี่ยหรือว่าเฮาหล่นไปเฮาฟังเนาะหรือขับรถอยู่มันก็โทรมาไอ้เนี่ยแต่เฮาก็นึกว่าเป็นคนฮู้จักกันเนาะอุตส่าห์จอดรถ หับโทรศัพท์เป็น คอลเซ็นเตอร์ มันฮู้จะด่ากับมันได้เนาะ ถ้าเอาลูกกงยิงผ่านโทรศัพท์ได้ยิงยิงหัวมันก็แม่ เนาะท่านผู้ฟังเนาะ ด่ามันมันจะเจ็บเจ้าใส่หัวมันสักโบ้เนาะ ได้ได้อีนะกูสาเขารถ อุตส่าห์อาบน้ำมึงเตียนี่ฝั่งอาบอะ สระผมเยอะอีนะโทรมามันเจอคนรู้จักสักกำเป็น call center ฮู้ได้จะได้เป็น call center หนึ่งเนาะบางเตียโทรมาเขาฮู้ละมันเป็น call center มันโทรมาจุจากหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่เขาฮู้อยู่แล้วเนาะบ่ได้เขาฮู้ฮู้เท่าทันสื่อสองอ่าเขาฮับบัตันเขาก็โทรกลับ ครั้งหนึ่ง บัติดมันจะบอกว่าเบอร์เบอร์มือถือเนี่ย บางเตือก็แจ้งนะจะเบอร์มือถือยังไม่ได้ลงทะเบียนบางเตือก็ตูดตูดตูดอ่ะโทรไปครั้งที่สองเพื่อเป็นคนรู้จักก็ตูดตูดตูดโทรถามสามโทรสี่โทรห้าตูดตูดตูดแม่นแล้วเจ้ามันแม่น call center มันจะเป็นไผใจก็เนี่ย อื้อหือเนาะ ถ้าเห็นน้อยถ้าเปิ่นออกแบบโทรศัพท์นะ <laughs> เอากงยิงไอ้มู ยิงปากมันเลยเนาะ มันโทรอูเฮาปุ๊บพอโทรกลับ โทรศัพท์จ้าบใส่ปากมันเคี้ยวลอนเนี่ยอย่าดีนะเราฟังเนาะ ว่าใจขึ้นล่ำไปเนี่ยเออมันจุมันหลอกคนความเสียหายทำให้คนบางคนเนี่ย เปิ้นถึงขั้นฆ่าตัวตายคิดสั้นติดเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่า ยืมสตังค์เปิ้นมานั่นแหละ แล้วก็บ่ยอมบอกความจริงไผเนาะเนี่ยเนี่ยหยุดทิศถามทำเพราะบัดใจสูตรนี่แหละมันถึงตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆเช่นกันเป็นเป็นขั้นตอนแรกเลยนะก่อนที่เขาจะ โอนสตังค์ให้ไผเพราะเป้าหมายของมันก็คือเงินของเขานั่นเองเจ้าเออเก็บมาเนาะตั้งแต่เขาเริ่มทำงานจนถึงปัจจุบันนะกว่าจะได้เงินหมื่นเงินปันนี่มันใจวันสองวันจะเก็บง่ายๆนะเนาะเงินเก็บนะเงินออมนะเนาะกับบัดนี้ไปเจือกันแล้วกันเจ้าเอาละอูไปอูมาเนาะเวลาก็จะหมดละ <laughs> เหลือแหมสองนาทีปลายเจ้าขอบคุณท่านที่ติดตามผ่านช่อง YouTube ช่อง phukam นะคุณอาทิตย์คำเขียวนะเจ้าทักทายกันมาเนาะกด กดติดตามหรือยังเจ้า Subscribe หรือยังจะได้กะ เขาก็จะเอาข้อมูลข่าวสารมารายงานบอกกล่าวอยู่เป็นเพื่อนกันนะเล่าให้ฟังเจออันยังก็จะเล่าเอามารายงานให้ได้ฟังกันนะเจ้าจะฟังตั้งวิทยุก็ได้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้าเนาะวิทยุออนไลน์ก็ได้นะนี่ช่องของกรมประชาสัมพันธ์ท่านพิมพ์ search หาคำว่าสอเสือวอแหวนทอทหารจุดพะเยาหรืออยากจะฟังสวทไหนสวทน่านกับสอเสือวอแหวนทอทหารจุดน่านสวทเชียงใหม่กับสอเสือวอแหวนทอทหารเชียงใหม่อีนะใน Google เนี่ยจะเอา search หามันก็จะเจอเว็บเว็บหนึ่งชื่อเว็บว่า พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งถ้าเจอเว็บตรงนั้นแล้วเนี่ย เอามาใส่หน้าจอหน้าจอหลักของเขานะเจ้าถึงเวลาเขาก็กดนะกดฟังสถานีไหนก็ได้ภาคเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้อย่างประมาณนั้นกรุงเทพมหานครนะเจ้าเอาละเวลาหมดละไปกันแต้ๆแล้วนะ วันนี้วันอัน วันที่ห้าเนาะวันพุธนะเจ้าเดี๋ยวดีเจชาติก็คงจะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องกันเหมือนเดิมแล้วบึดบะแลงไปเจอกันในงานอันประคุณนะ แล้วก็ ตอนบ่ายก่อนเนาะตอนบ่ายงานบวงสรวงบวงสรวงเสร็จแล้วก็ไปเจอกันในงานพอคุณวันนี้มีการประกวดรำวงย้อนยุคด้วยนะไปให้กำลังใจกับหมู่เฮาเจ้าสวัสดีเจ้า